เจ็บขาขับเมียโอเค
Wow. <laughs>
What?
That's why I said they'd have to be cut today. <laughs>
Just now I see uh, I see fox.
I see many, many little baby ones, yeah. I don't know.
Yeah, too many.
Yeah.
กบกบกบ
Are they cold?
Uh, yeah, I see กบ too. I see uh, frog too.
Yeah.
I see uh, not not mean uh, big กบ big big frog, you know. Another one small.
Yeah.
เขียดเขียดเขียด <laughs>
Yeah, I see many, many as I'm trying to cut. They all over the place.
ว้าว good room now. เอ๊ะโอ้ยหอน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  Not safe for buffalo เนาะ
Ooh.
เนาะ
Okay. Could. I don't know if they would eat all.
<laughs> โอเคดูโอ้ยจะไม่ยากเฮ็ดนกพ่อใหญ่เฮ็ดหยังกันญาติเฮ็ดมีแต่แนวญาติเฮ็ดจะเป็นมันหลายเอาไปเด้not much too much there or not? ฮ้อนหนาวฮ้อน
No, I'm okay. <laughs> Mm, mm, pretty good, yeah. Mm, see these over here.
Have some more there?
Yeah, yeah.
Okay, I take car go เลย Wow. Hot. <laughs> Really, really. ฮ้อน สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก มาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ
Cup. Hello, everyone.
Hi you สวัสดีไรดิด
<laughs> Because have a little friend. <laughs>
<laughs> ฉันมีเพื่อนในมือ <laughs> Yeah, you have friend on your hand.
Have cold.
Have กบ <laughs> บ้านยายเพ็ญกบน้อยหลายอีหลีเลยค่ะทุกคน ตัดหญ้าเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะได้กบน้อยอาโช เอฟ ซี อุ้ยอุ้ย
Good cat.
<laughs> Yeah, โชว์ เอฟ ซี นี่ค่ะทุกคน กบน้อยค่ะ <laughs> เต้นดองแดงดองแดงเลยค่ะทุกคน But we have to take เนาะ
Yeah, put him by tree. Let him go.
แล้ว จะปล่อยค่ะทุกคนค่ะ เยอะหลายมากค่ะ รุ่นนี้เนาะค่ะเนาะรุ่นเนี่ยเพราะว่าปีนี้อ่าน้ำหลายฝนมาเร็วเนาะเนี่ยค่ะทุกคนค่ะ จะปล่อยก่อนค่ะทุกคน <laughs> Frog <laughs> we get frog <laughs> Leave นะคะนี้
Yeah, yeah. Let him go.
อ่ะปล่อย อย่าปล่อยปล่อยปล่อยไปไปไปเออบ้านยายเพ็ญหญ้าหลายเอาอยู่ไป <laughs> ก่อนอื่นยายเพ็ญกะกราบขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกว่าจะอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ สามีตัดหญ้าค่ะทุกคนมื้อนี้ยายเพ็ญน่ะตั้งท่าสิตัดแล้ว แต่ว่าบ่ทันเล่าเนาะค่ะเนาะเอาอีกแล้วห้ามบ่ฟัง you know อยู่ดื้อฝรั่งดื้ออยู่ฝรั่งดื้อ
No.
<laughs> แสดงว่าเราเราหูเนาะค่ะเนาะนี่เนาะ <laughs> นี่เลย you not ดื้อ
I just long, <laughs> not dirt.
You ฝรั่งดื้อ
No, I'm not dirt.
<laughs> ฉันไม่ดื้อ Yeah, but why you not listen if you not ดื้อ
Mm.
<laughs> บรรยากาศร้อนค่ะ ทุกคนร้อนมากเลยค่ะ แดดจ้าเลยค่ะ ที่นี่เอ่อหญ้าตรงนี้ขึ้นไวเนาะหลังจากที่จำได้ว่าก่อนหน้านี้บ่โดนเนาะค่ะเนาะ How long we cut here? Not long เนาะ Yeah.
thirty minutes, yes.
No, no, before, before.
Oh, uh, before I go Capitan.
Not long. After.
No?
Before, before, before.
Yeah, before.
Before. Uh, after we come come back เขาใหญ่ Yeah, yes, I know, I think, yeah yeah
Yeah. Yes, I do every two weeks, but I could not do.
หลังจากที่
So it's been three weeks.
<laughs> Yeah, but I want to do, but you know you do before me. ยายเพ็ญเอาสิตัดแล้วค่ะแต่บ่ทันเราเนาะค่ะเนาะค่ะ <laughs> จริงๆแล้วหมอยังบ่ได้เฮ็ดอ่างานหนักค่ะ ทุกคนสามเดือน แต่เราแค่สามอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ Doctor said three months, but you do three week. <laughs> Yeah.
We'll be okay.
Yeah, why I say ฝรั่งดื้อ
I know, that's why I say I'm not there.
<laughs> ฉันไม่ดื้อ <laughs> เมื่อกี้เอ่อบักม่วงยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะกำลังเริ่มใหญ่ค่ะทุกคนแต่ว่าสิเบิดบักม่วงกินได้ค่ะบ้านยายเพ็ญ เอฟ ซี ที่อยู่อ่าใกล้ยายเพ็ญเด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดบ่มีบักม่วงมาบ้านยายเพ็ญเด้อค่ะหลายเนาะค่ะเนาะกำลังเริ่มใหญ่เลยค่ะอ่ายายเพ็ญคิดว่าอีกอ่าจักอาทิตย์หนึ่งเนาะกินได้ค่ะเนี่ยที่ยายเพ็ญโชว์เมื่อกี้แหละค่ะเริ่มใหญ่เนาะ <laughs> อุ้ยฮ้อนมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ก็มาทักทายกับบรรยากาศเอ่อตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะค่ะแต่อยู่นี่แหละค่ะใกล้ชิดสามีเนาะอันนี้
Yes.
I like to near you.
<laughs> Yes.
<laughs> เนาะ
Okay.
<laughs> You sweet. <laughs>
Okay.
You ฮ้อน
Yes, I'm hot.
<laughs> ก็ที่ว่าได้อ่าตอบ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะค่ะอ่าช่วงนี้เนาะค่ะ เพราะว่าอ่าอ่าจั่งซี้ล่ะค่ะ อยู่ในช่วงตัดหญ้าตัดหยังจั่งซี้เนาะค่ะเนาะก็สิบ่สะดวกเนาะค่ะก็สิตอบ เอฟ ซี ล่ะค่ะที่เป็นภาษาอังกฤษที่ให้เราตอบเนาะค่ะเนาะเป็นระยะๆเนาะค่ะกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆคอมเมนต์ค่ะที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ที่บ่ได้เป็นภาษาอังกฤษนำเด้อค่ะเด้อค่ะยายเพ็ญน่ะอ่านหมดค่ะแล้วก็พยายามตอบทุกคอมเมนต์ค่ะกราบขอบคุณหลายๆค่ะเทวอ่า
My turn. Yes. <laughs>
เอออยาก เว้า
Really, thank you very much for the comments. And we've been having fun reading, and it's really good to share 'em uh, with everyone. And it's uh, some really nice comments. Thank you all very much.
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์เนาะค่ะเนาะค่ะเราขอบคุณแล้วค่ะ You sit like that because car sit like that เนี่ยเรานั่งแบบนี้เพราะว่าเรานั่งอยู่บนรถเนาะค่ะเนาะ
I sit like this 'cause it's comfortable for me. <laughs>
<laughs> ฉันรู้สึกดีด้วยอาจารย์ <laughs> เนี่ย wind come now เนาะ ว้าว
Yes, a little bit.
โอ้เมื่อกี้ฮ้อนแฮงค่ะทุกคนค่ะฮ้อนแฮงค่ะก็ยังดีว่ามีลมมาเป็นระยะระยะเนาะค่ะนี่ก็อยู่ตรงนี้กับอ่ามีมีต้นมะม่วงค่ะทุกคนค่ะมันมาจั่งซี้เนาะก็เลยเฮ็ดให้ตรงนี้ก็เลยเหมือนอ่ามีฮ่มน่ะค่ะแต่ว่าถามว่าฮ้อนบ่ฮ้อนเด้ค่ะทุกคนค่ะฮ้อนค่ะ but really hot เนาะ
Yes.
อืม up
And
up there big sun you see นะ
yeah. Um,
And here we have we have mango tree.
yes.
Yeah, hill you know yeah.
So it's supposed to be forty-five percent chance shower rain at four thirty, five o'clock. So we'll see.
Yeah, they say have rain today.
Maybe. <laughs> But every time they say maybe, who knows? <laughs>
Yeah, but uh
Have,
yeah,
have some cloud.
four forty four forty five percent here, but maybe not, maybe not.
Yeah.
Yeah. เพิ่นว่าเบิ่งข่าวว่าอาจจะมีฝนอีกว่าซั่นยายเพ็ญคิดว่าอาจจะบ่มีเนาะเพราะว่าบางมื้อก็บอกว่าสิมีฝนก็บ่เห็นมีนะคะทุกคน <laughs> มื้อนี้ยายเพ็ญก็มาทักทายกับบรรยากาศ <laughs> ตัดหญ้าเด้อค่ะเด้อค่ะ <laughs> สองตายายเนาะค่ะเนาะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งจังซี่แหละค่ะทุกคน <laughs> เนี่ยอันนี้ Tell เอฟ ซี become uh uh say hi, say hello, yeah, from we cut grass.
Yes.
Yeah, and uh uh not uh not not talk with you know not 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 read comment, yeah.
Yeah, not, not today. Yeah.
Yeah กับแล้วว่าบ่แม่นมื้อนี้ที่ตอบคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ <laughs> มื้อใดที่อ่านั่งนั่งในฮ่มนั่งกินข้าวกินน้ำบรรยากาศดีๆก่อนเนาะค่ะเนาะก็จั่งสิตอบใหม่เด้อค่ะเด้อ <laughs> กราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและนอกประเทศเด้อค่ะบ่ว่าจะคอมเมนต์หรือบ่คอมเมนต์เนาะค่ะเนาะค่ะยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะซึ้งใจซึ้งใจ <laughs> ตอนนี้ก็ดีขึ้นหลายแล้วค่ะทุกคน <laughs> เอฟ ซี บางท่านเนาะค่ะเนาะเพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นก็ว่าหมั่นไส้ยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอ่อปล่อยยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะค่ะเอ่อยายเพ็ญก็เอ่อเอ่อจั่งใดล่ะเป็นคนซื่อๆจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคนค่ะเอ่อช่วงช่วงเศร้าก็คือเศร้าจั่งให้พี่ให้น้องเห็นเนาะค่ะเนาะแต่ช่วงนี้แฮปปีก็ขอขอเวลาแฮปปีเนาะค่ะเนาะแบบนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> <laughs> อย่าเพิ่งมันใส่เด้อค่ะเด้อ Yeah, we have to say goodbye you know now long video already เนาะ
Okay.
คลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับสักก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Goodbye, everyone. And don't forget to subscribe. And don't forget to hit the like button if you like it.
<laughs> อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ว่าจันว่า
Uh,
<laughs> Really?
uh, uh,
Good husband เนอะ
no, I try to help my wife.
No, thank you,
<laughs> Okay.
thank you. Hope you have hope you are good husband like this <laughs> because you have beautiful wife like me you know
Huh. Uh, and you have handsome husband like this.
<laughs> Really?
So we should be together.
You handsome?
Yes, and we should be together.
Who tell you handsome?
Huh? Oh, my F C. <laughs>
<laughs> เอฟ ซี ฉันบอกฉันว่าฉันหล่อ <laughs>
All right, honey, I'm gonna go ahead and
Okay. Yeah, take car, go over there.
if you
Yeah, I, I go.
if you give me some more, one more water,
What water?
Nam Pao.
Okay, I do.
Okay,
Yeah.
thank you.
Mm.
Mm.
Love you.
Love you.
Mm. The dog.